สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค ฝั่งสีขาวครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ พบกับผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ครับ ซึ่งในกระดานนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวา ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมครับ เกมนี้เป็นเกม สิบ นาทีนะครับ แต่เนื่องจากผู้เล่นเดินจำนวนครั้งน้อย ทำให้คลิปสั้นนะครับ เปิดมาผู้เล่นฝั่งสีแดงก็ปูสามเบี้ยกลางกระดานเลยครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวทิ่มเบี้ยมารับไว้ สีขาวครับจึงเริ่มกินเบี้ยตัวซ้าย และเป็นสีขาวอีกครั้งที่กินเบี้ยตัวขวาดังนั้นจึงเหลือหน้าเบี้ยสามต่อสาม สีขาวทิ่มลงมา สีแดงทิ่มสวน จากนั้นสีขาวเดินม้านะครับ ฝั่งสีแดงทิ่มโคน สีขาวนะครับใช้สูตรแก้เบี้ยสูงนั่นก็คือโยนเม็ดให้กินครับ ฝั่งสีแดงกินและสีแดงก็เพิ่งได้ขึ้นม้าเทียมนะครับ ส่วนฝั่งสีขาวก็เดินขุน สีขาวทิ่มเบี้ยตานี้เข้ามาครับ ฝั่งสีแดงก็เห็นว่าเสียเปรียบ แต่ก็ยังกินครับจากนั้นสีขาวเอาโคนขึ้นมาอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงใช้เม็ด แต่ว่าฝั่งสีขาวครับไม่แลกเม็ด ดันโคนลงมาต่อโคนครับ ฝั่งสีแดงเดินขุนไปผูกโคน สีขาวจึงกินแลกโคนครับผมจากนั้นสีขาวโยนโคนเข้ามาอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงถอย สีขาวเดินม้าเข้ามาจับเม็ด ฝั่งสีแดงครับผมเอาเรือกด ถ้าสีขาวนะครับกินเม็ด สีแดงเปิดรุกกินม้า สีขาวขยับขุนครับ สีแดงเลยดันโคนไปตรงๆ สีขาวแลกโคนไปครับ สีขาวจึงเอาเรือมากดม้าบ้างครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือไปยึดคลองสอง จากนั้นฝั่งสีขาวครับทำการยกเหมือนจะซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวจึงกินเม็ดนะครับ เพื่อให้ไล่เรือสีแดง สีแดงแก้โดยการเอาม้าไปตีรุกครับ ฝั่งสีขาวขยับขุน ตานี้สีแดงครับผมได้ทำการเอาเรือตีรุกซ้ำอีกทีหนึ่ง เป็นแต้มที่สวยนะครับ เพราะว่าใช้เรือนะครับผมงัดเอาขุนสีแดงออกจากเรือ แต่ว่าสีขาวใช้เรือบัง ทำให้สีแดงก็ยังได้กินฟรีอยู่ดีครับ แถมเป็นการเปิดให้ตีรุกจนอีกด้วย